สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่นี่
วันนี้เราเจอชายแปลกหน้า
แบตมันจะหมดแล้วไอ้เครื่องนี้
นะคะ
ไปบ้านม่วงเพิ่ง
น่ะ
เราอยู่ที่นี่
มา
ไปบ้านม่วงมาภารกิจด่วนอะไรเมื่อกี้
เราจะ
เห็นบอกว่านายช่าง
เดี๋ยวชาร์จแบตอีกแป๊บนึง
สั่งทำภารกิจด่วน
ไปซื้อน้ำมัน
ดูปั๊บเลย
มา มีเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ
รู้แต่ว่าเป็นคนสำคัญของช่างใหญ่
เออเป็นคนสำคัญของช่างใหญ่
เออใช่ใช่เป็นคนสำคัญของ
อืม
สวนี่ติดตามตลอดเลยใช่ไหม
ช่างใหญ่
อื
จะเด้งมา
ม
เกาะติดสถานการณ์คนสำคัญของช่างใหญ่
สวจะ ไหนไหนมากดดูป้าไทยบ้าน
นะ
อ่าให้ดูอะไรเนาะยาชิให้ดูอะไร
เข้าไปในช่องแกดิ
มาดูย่าซิจะดูอะไรนะคะกำลังหาอยู่นะคะ ตอนนี้
เพราะว่า
ป้า
มีเรื่องมีเรื่องสำคัญต้องดูนะคะ
ป้าแตนแฟมิลี่
มีเรื่องสำคัญ
ความเคลื่อนไหวนะคะ
ใช่ไหม
ฮะ
ป้าแตนเผื่อว่า Channel บอกป้าแตน Channel
ดูความเคลื่อนไหวของ
อ่ะกดก็มาเอาดูเลย
อ้าวอ้าว จ้องแล้วจ้องแล้ว
ใครสักคนนะคะ
เราทำคอนเทนต์สิ
เอา
ต้องหาเนาะต้องหาแล้วก็หา
เออหา
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
เอาแล้วเริ่มหาแล้วยังไม่ดูหาแล้วเอา
เอ้ ย
Channel
เริ่มหาแล้ว
อ่า เป็นภาษาอังกฤษโอ้
นี่แหละ ถูกแล้วนี่แหละ คลิปนี้แหละ ไปไปกด
อืม
เสียงดัง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
อ่
คุ้น
เฮ้ยเสียง
ป้าแตน
า
คุ้น
Channel
มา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 
เสียงคุ้น
เสียงคุ้นคุ้น
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้ออกเขาจะพาไปไหนนะคะทุกคนดูบรรยากาศพกเสบียงแล้ว
โอ้ป้าแตนนะครับผม
พกสบิ
เฮ้ยแต่เอาจะเอาไปก็ดีเนาะบวยน่ะ
สวคิดถึงป้าแตนแล้วเด้อกลับนาได้แล้ว
มันเวลาเขาเมืองสัตว์แล้วเขากินได้
หืม
เปิดเนี้ยทำไม
ฮะได้น้ำตาล
โอ้อันนั้น
เออแมงคว้างว่ะจอดที่กระเป๋าไว้ก็น่า
เพลงเพลงสาวเลย โอ้ได้กระยำแล้วกระยำน้อย
อันนี้เราจะไปไหนกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูในในคลิปนะคะ
อืม
ทุกคน
ถ้าค่อยรู้ว่าเขาจะไปไหนนะค่อยรู้แล้วว่าไป
เดี๋ยว ก่อนออกเดินทาง
น่า
ทางโน้นหรือไปทางนี้
เขาจะไปไหนนะคะ
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
เปิดช่องป้าแตนนะพี่น้อง
อืม
บ้านก็เตรียมพร้อมนะคะทุกคนไอ้มาว่าเนี่ยว่าน้อยๆว่าผู้เฒ่าอะมันใหม่มันยังได้น้อยบ่มันใหม่นะ
อืม
ไปซื้อวอร์มสิเลย
ตึง
โอ
แล้ววันนี้
ไหน
โอ้หัว้เราะเลยหัวเราะเลย
เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะเนี่ย
ไปนั่งเลยบ่
โอ้ยิ้มไป
มันสร้างว่าแหละ
ทีนี้ถ้ามีแม่ดาไปนะโอ้ม้วน
มันจะปิดนั่งเลยมันเดือดร้อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวฝ้าจะขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก
เฮ้ย
เออ
เออ
โอเค แต่ว่า
ต้องให้น้องวีพาไปขึ้นเขาน่ะ
อันดับแรก เออ
เพราะว่าป้าไป
แป๊ะแอนถ้าเอาน้ำระบอกไปคน
สองวันแล้ว
เก้านาทีคน
สามระบอก
ไม่มีเสียงหัวเราะให้ป้า
ดูเป็นพัน
พ่อจะบอกบอก
ที่นี่เลย
เก้านาทีคนดูเป็นพัน
เราก็จะออกเดินทางกันนะคะ ทุกคน
ไม่นับอยู่แล้วป้า
เราจะไปสู่จุดหมายปลายทางตรงไหนเราก็ให้มันตามมาดูกัน
อืม
แข็งเหรอ แล้วผ้าล้มมี่เหรอ
อืม นั่งมอเตอร์ไซค์ซะด้วย
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาเอาม่วงลงก่อน
ยิ้มไปดูไปยิ้มไปพากันไปไหนย่า
แป้งเขาเหรอ อืมเอาแป้งนะครับ ตอนนี้เราก็
คุณนายแปลงผัก
เขาเขา
กำลังจะ
ไปไหน
ให้เขาให้ติดตามเขาไม่บอก
ปิดหน้าตาเราให้มิดชิด
ใส่อี
อ๋
นะคะทุกคน
โม่งด้วยนะ
เออ
อ
ใส่โม่งดำด้วย
หมวกเรา
โอ้โห
โอ
ก็ไปหาดาบหน้านะคะ
กันแดดกันแดด
ตอนนี้
กั
้
เราก็เรียบร้อย
นแดดกันแดด
เตรียมพร้อมเลยนะครีมกันแดดนะ
กลัวฝ้าขึ้น
ดัง
อืม
อืม
ร้านร้านลงสูงก็ไม่ได้หมวกมาโอเคทุกคน พร้อมออกเดินทางได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปถึงไหนหรือเปล่า
น่าจะขึ้นเขาเปล่า
น้ำมันเต็มถังแล้วก็เดินทางเลยค่ะทุกคน ไป
อืมไป
สงสัยจะไปหาผักหวาน
ไปกกตูมไปกกตูมไปฝั่งนี้กกตู้ม
โอ ไปกกตูม
ไปแล้วกำลังเดินทางนะคะจุด
ย่าชี้รู้
หรือจะ
หมาย
อ
เลยนะ
ไปบ้านแม่ดา
ื
นั่น
ม
คนพื้นที่เนาะ
แหละ
อืม
จุดหมายอยู่ตรงไหนเนาะจุดหมายเนาะไปแล้ว
ใช่แล้วคนพื้นที่ก็จะรู้ว่าป้าแตนไปไหน
อืม ดูว่าจะไปถึงสวนใคร
ไปหาผักหวานช่วงนี้ผักหวานเยอะ หน้ามะขามอีก
เนี่ยจำกระท่อมเครื่องนี้ได้ไหมกระท่อม
เนี่ยมีดิ
ผักเลยเนาะ
กระท่อมของใคร
ไม่รู้ ต้องถามแม่ดา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่
ต้องดูต้องดูว่าไป ผ่านสวนแม่ดาหรือเปล่า
เส้นทางที่เราจะไปแล้วนะคะ
ส่วนแม่พีไปทางไหนอะ
ออกจากถนนยะแล้วก็
มันไม่ได้ถึงสวนประดาสวนประดาฝากไปฝากไปโน้น
เข้าป่ามัน แต่ป่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะ
บ่
เอออันนี้เขาไปสวนแม่พ
ไม่ออก ก็ต้องเขียวมาก
ี
โอ้
นี่ค่ะทุกคน
มาทำผักบุกสวนแม่พีนะ
อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่แม่นทางใหญ่เลยประดามาทางน้อยนะ
ไปเรื่อยๆนะคะจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหน
บ่ อ๋อเข้าไปในซอยแล้วเนาะ
อืมเออเข้าไปในซอยแล้วนี่นะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน
นะป้าแตน
เข้าไป
ไม่ใช่
ด้วย
ใน
ถนนใหญ่แล้วนี่นะ
กำลังตามเรียกแอบไป
เข้าไปอ่าถนนลุงลัง
นายแปลงผัก
อ่านี่ไงนี่
นี่ไงป่ายาง
เข้าไปถนน
ลูกรังนี่ป่า
สองวันเลย
เกษตรกร
ยาง
โอ้ ผ่านสวนยางไปแล้ว
พูดลูกสาวคอยบิดนะ
ได้ยินเสียงหัวเราะคิดถึงเลยนะคิดฮอดเด้อคุณนายแปลงผักคุณนายจิ
ปั๊บไปเลย
เออ
กลับมานะ
เออพูด
โอ้
โอ้ยหัวเราะใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยดู
พูดสวนมัน
นี่
อื
นี่ไงนี่
ม
อ้าวเพียงนี้เห็นแล้วนี่
ผักเลยเนาะ
คือคักเนาะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่
ไม่มีป้าก็เหงานะพี่น้อง
เส้นทาง
อืม
ยิ่งไม่มีแอดมินยิ่งโคตรเหงาเลยนะพี่น้อง
ที่เราจะไปแล้วนะคะ ออกจากถนนยะ
พาเดียวขึ้นเขาหรือพาเดียวไปสิเลอบ้านนี่
เข้าป่ามัน
แอดมินน้อยก็ไม่อยู่ยิ่งเงียบเข้าไปอีกเนาะ
แต่ป่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ออก ก็ต้องเขียวมาก
อืม อืม
สวก็เลยนั่งจุ่มกัน
นี่ค่ะทุกคน
เหลือแต่เมียนแอนเนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆนะคะ จุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหน ยังไม่รู้เหมือนกันกำลังตามเรียกแอบไปนะคะ
อืม พูน
นี่นะ
นู่นขี้
ญี่ปุ่น
พี่น้อง
ฝุ่น
ปั๊บไปเลยเห็นไหม
อื
เออ
มดูไปหัวเราะไปนะ มีความสุขนะถึงแม้
เออ
ยังไม่กลับมานะแต่สวเราก็มี
นี่เขาเก็บเองเหรอมัน
อืมเขาจะเก็บแบบนี้แหละไว้ปลูกปีหน้า
ความสุขนะ
นี่แหละช่วงมีนาเมษานี่แหละฝนลงก็จะปลูกเลย
เพราะว่าได้ดูคลิปนะ ติดตามทุกคลิปนะคะ
เห็นวิวสวยเนาะ
อืม
อืม
ถ้าสมัยแต่ก่อนเราอยู่กกอกนะคะเราก็จะเห็นวิวภูเขา
ไม่แมนดอนนั้นนะบอก
ทิวทัศน์นะคะยามหน้าเห็ดเรา
ได้เลย
เนี่ยนะ
เราก็พากันไปหาเห็ดแล้วเนี่ย
เขาค่อยได้ไปจะรู้ทางหน่อยนะคะไปเก็บนะ
เก็บผักหวานนะคะ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นสวน
นี่
ไปทางสวนมัน
เก็บเปาะเห็ดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะ
นี่เนี่ยก็แล้วก็เป็นได้ได้ทาง อันนี้ทางคนกรีด
โอ้ในทางคนกรีดตัวนี้ ทางลุงทำบ่ทางบ้านพระเอกบ่
อืม เออไม่แมนไม่แมน
ทางไปหาให้เขาบ่
นี่แหละ
ไม่แมน
อืม
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราเดินทางมาเรื่อยๆจนถึง
โอ้จีโก็ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
สี่แยกนะคะ ทุกคน
แล้วก็มีผู้ชายท่านหนึ่งนะที่มา
เราจะตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือกลับหลังหันนะคะ
อืม เขาคนนั้นก็คือจ่าเอ็มนะ
อันนี้นี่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 ทางนี้ทางนี้
จ่าเอ็มก็มาทุกวันศุกร์คืนวันศุกร์นะ
ไปทางเลิกวันนี้ มันเป็นสามแยก
เขาเรียกว่าไม่เคยเปลี่ยนนะ
ไม่รู้ว่าแยกไหน
ตรงนี้แหละที่ให้อ่าอ่า
ค่ะ เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนสีผิวนะ
นี่
ไอ้นั่นออกมารับน้องพลอยอะ
ค่ะแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อนะ
เด้อโอ
เพราะว่าบางวันแกก็
้ ไหนป้าดานี่เจ้าขึ้นมึงดูเอา
มาแบบคล้ำนะ มาแบบขาวก็มีนะ
ไม่คุ้นเลย
ไม่
อืม เจ้าขึ้นว่าเขาไปอะไร
คุยโทรศัพท์ไม่คุ้นเลย
มันเป็นสี่แยก
เออจะ
สี่แยก
สม่ำเสมอ
ไปแยก
นะ
นะอ่ะ
ไหน
ไม่รู้
มาแบบ
แยก
ว่าไปทาง
สม่ำเสมอ
สอง
ไหน
ค่ะ
แยก
นอกจากว่าบางงานก็มาไม่ได้นะ
เออ เออ
นี่ค่ะ
เป็นสี่แยกหลายแต่แยกว่ะนี่
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะมีผู้ชายคนเดียวนะ
เออ
ที่อยู่เป็นเพื่อนสวนะทุกคน
อืม
เพราะว่าวันนี้ช่างใหญ่ไม่มีงานอะไรให้เราทำนะคะอืม
อืม งั้นโทรหา
โทรหาแล้ว
เราก็เลยว่างงานนะวันเนี้ย
หลงป่า
เออลงแล้ววันนี้
เออถ้า
เอ้า
ถ้าช่างใหญ่ไม่บอกให้ทำก็เราก็
ไม่รู้จะไปแยกไหน
มัน
ไม่รู้
เออ
มีหลาย
จะทำอะไร
เอา
แยกไปไม่ถูก
นะทุกคน เราก็มาอยู่ตรงโดมกันอ่ามาอยู่ต้อนรับ FC นะคะ
ป้าเต็นยางแล้ววันนี้
อ่าถ้ามี FC ให้ขอพรนะ หรือว่าประสบผลสำเร็จก็
เออ ทางนี้ก็สวยดีนะ
มารำ
โชคดีที่
จะเบิ่งดูอ่ะ
ค่ะก็มีงานรำ
เจอเพื่อนบ้านที่เดินทางผ่านมาพอดีได้ถามเส้นทางนะ
พวกเราก็อยู่นี่เมาะเมาะแม่แม่ๆนะคะ
ตรงไปอย่างเดียวค่ะถึงจุดหมายแน่นอน
นี่ค่ะอยู่เมาะเมาะแม่แม่ๆกัน ค่ะพวกเราก็อยู่ด้วยความรักนะคะ ทุกคน
โอ้ได้ถาม
ทาง
ช่วยเหลือ
เขา
ดีมากค่ะตรงนี้
แบ่งปันซึ่งกันและกัน
ข้ามแกงแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็สู้ต่อไปค่ะทุกคน
ข้ามแก้งแล้วเลี้ยวซ้าย
นะผ่านดรามงดราม่ากันต่างๆ
อันนี้น้ำภูเขาเหรอเนี่ย
น้ำห้วยแก้งแก้งแก้ง
นะมากมายนะคะยังไงก็ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับ
เจอแยกอีกแล้วทุกคน
อ้าวแยกอีก
ช่างใหญ่ โอ้หัวเราะอีกแล้วหัวเราะอีกแล้วนะพี่น้อง
แยกได้อีวะเนี่ย
ดูนะดูนะ
เออ
เจอแยกบ่อยเหลือเกิน
มันมีแยกไปไม่ถูก
เออดูนะ
ไป
อันนี้
หัวเราะกัน
ไม่ถูก
มีสองแยก
เลยนะพี่น้องเด้อ
โทรศัพท์ด่วนนะคะทุกคน
โอ้โห
ย่าถึงกับยิ้มแล้ววันนี้
ถูกใจสวแล้วนะ
เฮ้ยสองแยกไม่รู้
นี่ก็
ย่าถึงกับ
แยกไหน
แยกก่อนนะคะมีแยกเยอะมาก
ยิ้มแล้ววันนี้นะ
วันนี้จะถามใคร
ฝากถึง
เราจะไป
ไม่มีใคร
ป้าแตน
ถึง
ผ่าน
ด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะ
กันกี่โมง
สวัสดีค่ะ
เออ
จะบรรยายอ่ะฮัลโหลแล้ว
เอาฮัลโหลแล้ว
ปิดแกง
ติดแกง
ปิดแกงน้อยนะท่านมาแล้วมันละได้ซ้ายกับขวาไปบางเรื่องว่ะ ไปตรงกับซ้าย เออ
ทำไมพี่ไปโกนมันเธอ
ได้เส้นทาง ตรงไปเลยนะคะทุกคน
ถ้าป้ากกอกเขาจะไม่ถามเส้นทางนะ
ก็
อืม
กกตูมแน่นอนเนี่ย
เดินทางตรงไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจะถึงตอนไหนค่อยว่ากันอีกที
กกตูมบ่
อืม
เออ
ไม่รู้บ้าน
เอาบ้านเจ้าป้า
ดาเขา
ขี่ไปขี่มา
ดา
นั่นแหละกกตูมนะค่อยรู้ว่าแกล้งนะค่อยรู้อยู่
แอนหายถึงแยกอีกแล้ว พี่แอน
นี่ไงนี่
ตอนนี้ถึงแยกนะคะทุกคน
เออ
เจ๊
เดี๋ยวรอแอนก่อนดูบรรยากาศไปพลางๆ
แยกแยกสองแยก
เราถึงทางแยกแล้วแต่รอแอนแล้วเราก็จะ
แยกนู้นแล้วก็แยกนี้
อืมเมื่อไหร่
คือทางแยกมันเยอะมากนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู
อืม ทางแยกมันเยอะนะ
อันนี้ดีกว่า
อืม
โอ้โห
จบ
ดอกแน่
อืม
มันแยกนะทางนานอ่ะ
อืม มันแยกแล้วนะเลยแยกเลย
เหมือนดอกเหมือนดอกผักบุ้งเลยนะ
ไปเหรอวะ
มันหลายแยกเนาะ
ไม่ได้ให้แยกที่เลยนะ มันมีแยกเหรอไม่ได้ให้แยกค่ะมันมีแยก
อืม ดอกแหน
โอเคทุกคน เจอแยกไปทางแยกตรงไปเลยว่างั้น
ไปแล้ว
จะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวา
แอนน่ะ อ้าวไม่ยังบาดเนี่ย
ไปแล้ว
ทางยะแล้วผู้ทางนะ
ไม่ยังวะ
มันทางยากนะขึ้นหม้อเด้นี่
ไม่ใช่ว่าตรงไปมันคือโค้ง
โอ้
โอ้
ขึ้นอันขึ้นหม้ออันนั้นนะขึ้นหม้อให้อัน
แล้วมันก็จะบอก มันไม่ไหวแล้วนี่
ให้
ให้บ้าบุญนะนะให้อัน
ก็พ่อได้ไปเถอะเลยนี่นะ
มันอยากตรง
เอา
ไปแล้วบ่นะ
อยากโค้งเลยมันกับโค้งเว้ย
ไปให้แม่พี่
อืม
โอ้
อืม
ฮะ
ยดอก
ไปให้แม่พี่เด้
ปวดโพ่
อันนั้นไปเฮิรนเขาอันนั้นนะบ่
เจอปัญหาไหมจ๊ะ เจอยา
อืม
ฮะเจอยางไป
เพื่อนเขาไอ้ทอมนะทางคุณ
โอ้
อ๋อไป
นะ
โอ้โอ้
ยังพี่
อืม
เอาใจขึ้นจ้ะ
เพื่อนเขาไอ้ทอม
ค่อยข้าวไว้แล้วก่อน เราจะต้องรีบเดินนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขอสักหน่อยนึงแล้วกัน
แล้วก็มันขึ้นไปทางผู้หลงคุณเด้
บ่
อืม
เสีย
นี่นี่นี่มันขึ้นขึ้นหม้ออยู่นี่
พูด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 
โอ้
ทางยาอะไรพ่อเอามาลาดแหละ
ขึ้นขึ้นจากแกงน่ะมันเป็นตะฟัง
แม่นบ่อันนี้บ่อีพ่อเอามาลาดนะ
ยายแอนเถอะค่ะ
ไอ้แย่นั่นเลยแม่พี่
แดดร้อนเมื่อกี้
อันนั้นแม่พี่กับอีพ่อยแย่เลย
ทุกคนก็จะถึงก็รอบแรกนะคะ ตอนนี้ก็ จอดใต้ต้นมะขามหวานหน่อย
เดี๋ยวป้า
จอดก่อน
ไม่ใช่เจ็ด
เอาเข่าโฮมก่อน
ขี่มอไซค์ไปบ่
มันจะม่วงก็กินข้าวแล้ว
เออ ไปมอเตอร์ไซค์
ไม่ยังแอนมันมันตกหลุมร้ายมันเป็นฟอง
ใช่ ทุกคนสังเกตดูว่าเราผ่านมากี่หลุม
จนน้ำเหลือง
ลูกสาวใหญ่ตลก
ก็มากินสไป
เมื่อเช้านี้ค่อยเอาของหวานใส่
หนาวหนาว
เออ
ถุงมา แต่เก็บแล้วอีแตน
ใหญ่เพราะแต่ อ๋อน้ำเต็มไว้ทุกคน ก็เราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าต้องเดินขึ้นไปทุกคนเพราะว่ารถเราขึ้นไม่ได้ ดู
เอานี่
ดูดูพลอยขึ้นนะคะทุกคน
อีพ่อยขึ้นไปแล้วพู
โอ้โหสุดยอดค่ะโอ้มือแรกจะคัดขาเหรอเฮา
อืมผู้พ่อยมันสิเลยเอาเจ้า
สุดยอด
ขัดขา
คืน
สบาย
แสดงว่า
มาเถอะ
แดดแน่นางขาย
แมลงน่ะล่าขา
อยู่เพื่อน
ว่าเขาแม่พี่น่ะนะว่าเขาไปแบบ
ตอนนี้ก็
ไม่แม่นได้บ่เกาะนะ
ด้านหลังนะคะทุกคน
เออนางกกตูมก็เบิ่ง
อืม
โอ้ยโอเค
คลิปน่ะต้องเอาแบบนี้ใช่ไหม
ก็วางเหมือนหนูวาง
ไม่ธรรมดานะคะทุกคน
อ่าเหมือนหนูใส่สติ๊กเกอร์
อ๋อ อืม
ก็ระว่างมีเป็นเอฟซีก็ถามนี่ว่าที่มีขายของก็ว่าเออ
อาการมันเป็นยังไง
อืม
อาการมันเป็น
ต้องลองเบิ่งก่อน
เย็นไปทั้งตัว
แล้วเราเลยรีบขายมาเลยนะ
เธอเธอ พอจะพากันมาหาเที่ยวเก็บผักผัด
เออ
ไม่ยังปาน
หมดแรงแล้ว
ก็จะขึ้นมาหอดพักกันยังไม่อยู่โน่นเนี่ย
เออเขาหุ้นเข่าอีใด
พักพวกไอแอนมามาอยู่
อืม
ทั้งเงื่อนเขาปานนี่
อืม
ปาน
แต่ว่า
แพนกล้องได้ไหม
ฮะไม่ต้องแฟนดอก
อืม
แฟนไปแฟนชนะ
อืม
โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็แดดร้อนเต็มที่นะ
อันนั้นมันบอกพัดแม่พี่ไปไปก้นมันเธอ
เราก็ เปิดได้แป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ช่วงนี้เขาทำอะไรกัน
อืม
คนมันเขา
ก้นมัน
เอฟซีจะบอกพ่อมันจะบอกปอขึ้นหน้าดำเข้าเรื่อยๆแท้ใช่ปะ
ละ คนมันเขาละให้เขามันเป็นผู้ไร
ใจยิ้มได้ยิ้ม
อืม
โอเคค่ะทุกคน
อืม คันคนมีเก่งนะครับรถมันมีได้ต้องอย่างขึ้น
เดี๋ยวไปกันต่อที่ ว่าข้างบนจะทำอะไรกัน
ป้าต้องพูดว่า
อืม
ไปกันต่อ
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 อืม
ยางลงไป
เอาหุ่นเถียงได้บ้านี่
เออ เห็น
เด็กเขาเล่นมันฉลาด
เพลงนี้นะเขาเคยหึ่นอยู่เขาเคยไปอยู่
อืม
มันฉลาดเหรอ
เถียงเธอ
เพลงอันบ่าวอันแอม
บ่
สังสังเกตได้ว่าอันบันไดก็เงาเลย
อืม
เป็นนักเง่าจนไหนมันมีคนดูแค่ร้อย
โอแอมบ่
อืม
อะไรทาลง
ค่อยเป็นคนมั่นอยู่นะ
อืม
เอาจะไม่ต้องขึ้นเห็น
อีหน่อยก็ไปเลยนะอันนี้
แหกคุณจอ
ฮานะอีหน่อยกินข้าวกินข้าวก็ประจำมะฮุง
มันก็จะมองเลย
อืม
ไปสไลเดอร์
โอ้โห สไลเดอร์เลย
นะลูกเฮอสะอันนี้นะ
ถอย
หืม
ไม่แม่นบ่
เออ
หน้าคุ้นๆ
อืมมีแม่ได้สองคนนะมีแม่ได้อืมจบแล้ว
บ่
แล้วคนนี้คือใคร
โอ้
ไม่รู้หมู่หมู่มันมีแม่มีแม่ลูกลูกตะดอกเอ็มก็มีแม่แต่ประพันธ์กับคนมันเลย
อะทำไมร้อนจังเลย ทำไมร้อนจังเลย
แล้วคนเข้าไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดูจนเพลินเลยนะคะเนาะโอ้ยเราก็อยู่กันเงียบๆแอดมินน้อยก็ไม่อยู่คุณนายแปลงผักก็ไม่อยู่ก็เลย ติดตามดูความเคลื่อนไหวนะคะ อยู่ที่กกกอกกกตูมเนาะสวัสดีค่ะ
พูน